สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,427.11 จุดนะครับลดลง 23.64 จุดคิดเป็น 1.63% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 56,231.67 ล้านบาทนะครับต้องบอกเลยว่าระหว่างชั่วโมงการซื้อขายนะครับดัชนีหลุด 1,620 จุดนะแต่ก็ท้ายตลาดก็มีแรง rebound ขึ้นมาเรียกว่าวันนี้หุ้นตัวใหญ่ๆ cap ใหญ่ๆหรือว่าโดนขายโดนทุบกันแบบว่า ระเนระนาดนะทำให้วันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันที่ปรับตัวลดลงนะเรียกว่าหรือว่าลงแรงหรือว่าลงไปกว่า 30 จุดนะแต่ก็มาปิดตรงติดลบเพียงแค่ 23 จุดนะแนวโน้มพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะเรื่องราวของสงครามนะเรื่องราวของความกังวลดอกเบี้ยเรื่องเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย จะยังคงเขย่าตลาดหุ้นไทยมากน้อยแค่ไหนเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณอาทิตย์จันทร์สว่างครับผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์ด้านกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS สักครู่ครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นฮะในว่าลงไปกว่า 30 จุดหรือว่าหลุด 1,420 จุดแต่ก็เด้งมาปิดตรงเหนือบริเวณ 1,427 จุดหรือว่าลดลงไปกว่าเกือบ20 จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ทำให้แบบว่าแพนิคขายแบบว่าแคปใหญ่โดนทุบเละเป็นโจ๊กกันเลยทีเดียวครับผม
นะครับก็ตามที่ท่านพิธีกรเรียนมานะครับว่าเกิดแพนิคหรือว่าเกิดความตกใจนะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยหวั่นวิตกกังวลนะครับว่าสถานการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับจะขยายวงกว้าง นะครับซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่คาดเดาได้ยากนะครับว่าต่อจากนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหลังจากที่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางอิสราเอลประกาศกร้าวนะครับว่า ให้ประชาชนในเขตฉนวนกาซาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในฝั่งของทางทิศเหนือเนี่ยนะครับให้ทำการอพยพนะครับเพราะว่าทางอิสราเอลจะได้เข้าโจมตีภาคพื้นดิน นะครับ
อืม
ซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยนานาชาติโดยเฉพาะกลุ่มชาติอาหรับเนี่ยไม่เห็นด้วยนะฮะโดยเฉพาะอิหร่านนะครับซึ่งก็ออกมาขู่นะฮะว่าถ้าอิสราเอลทำแบบนั้นจริงๆนะครับอิหร่านก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนกลุ่ม
อืม
ฮามาสและก็ฮิสบัลลอฮ์ในเลบานอนเนี่ยเพื่อต่อสู้กับอิสราเอลนะครับอันนี้ก็เป็นข้อกังวลที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ
ครับผมแหมถ้าเป็นอย่างนั้นจะทำให้ตัวเรื่องราวของ พลังงานหรือว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะคุณอาทิตย์ฮะ
เท่าที่มีการประเมินกันตอนนี้นะครับถ้าเราดูจากผลสำรวจของบูมเบิร์กที่ออกมาเมื่อเช้าเนี่ยเขาทำไว้3 scenario นะครับ
ครับผม
scenario ที่1เนี่ยก็คือเหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ยมันจำกัดอยู่เฉพาะอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีผลเนี่ยนะฮะต่อราคาน้ำมันดิบเนี่ยประมาณ4เหรียญ
อืม
นะฮะประมาณ4เหรียญจริงๆเนี่ยเขาทำ scenario ไว้หลายอย่างทั้งในเรื่องของ GDP โลกแล้วก็เงินเฟ้อด้วยแต่เราพูดเฉพาะราคาน้ำมันก่อนละกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนที่ถัดมานะครับกรณีที่มันดูบานปลายขึ้นนะครับกลายเป็นสงครามตัวแทน เป็นสงครามตัวแทนก็คืออิสราเอลเนี่ยสู้รบกับชาติอาหรับบางประเทศที่ไม่ได้มีนัยสำคัญมากอย่างเช่นเลบานอนหรือว่าซีเรียเนี่ยนะครับตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณสัก8เหรียญต่อบาร์เรลนะฮะก็ถือว่าไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับ
อืม ครับผม
กรณีสุดท้ายนี้เขามองว่าเป็น worst case scenario แล้วกันนะครับก็คือเป็นการทำสงครามโดยตรงกับประเทศมหาอำนาจนะฮะทางด้านพลังงานอย่างเช่นอิหร่านเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอิสราเอลรบกับอิหร่านเมื่อไหร่เนี่ยนะครับราคาน้ำมันดิบอาจจะพุ่งขึ้นไปถึง64ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
อืม
นะครับอันนี้คือสิ่งที่ทางนักวิเคราะห์นักวิชาการที่บูมเบิร์กรวบรวมมานะครับแล้วก็ทำเป็นรายงานออกมาเมื่อเช้านี้ครับ
โอ้ ครับผมนั่นคือเรื่องราวของน้ำมันเนาะถ้าเป็นเรื่องราวของเศรษฐกิจโลกของเงินเฟ้อเองนี่เป็นยังไงฮะคุณอาทิตย์ฮะ
กรณีที่1เนี่ยนะครับเขามองว่ามันจะกระทบ GDP เนี่ยประมาณแค่ 0.1 กรณีที่2ใน 0.3 แต่กรณีสุดท้ายคือกรณีสู้รบกับอิหร่านจะทำให้ GDP โลกลงเป็น 1%
โอ
นะครับถามว่า
้
1% เยอะไหมเยอะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย World GDP มันแค่ 2% เอง
ครับผม
ก็คือหายไปอีก 1% นั่นเองครับก็ถือว่ารุนแรงพอสมควรครับ
อืม ครับผมตรงจุดนี้เองทำให้แบบว่าแหมอุณหภูมิของหุ้นบ้านเราแบบว่าโอ้โหเดือดพล่านระอุเลยเนี่ยว่าหลุด 1,420 อยู่ด้วยว่าเทคนิคนั้นมันเสียหายแบบว่ายับเยินเหมือนกับสงครามเลยเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมว่าคนที่ติดหุ้นติดดอยนี่เยอะมากๆในสภาพแบบนี้คุณได้มีคำแนะนำยังไงฮะต้องแบบว่าต้องเฮ้ยถึงเวลาคุณต้องขายลดเสี่ยงนะหรือหาจังหวะเด้งแล้วขายในจุดนี้ฮะ
ใช่ ใช่ ช่วงจังหวะนี้นะครับมันอยู่ในภาวะที่เปราะบางมากๆนะครับดัชนีมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงได้ทุกเมื่อนะครับเพราะถ้าดูจากวันนี้เนี่ยเราก็เห็นเลยว่ามันไม่มีพระเอกหรือว่าตัวลีดที่จะมาช่วยค้ำตลาดเลย นะครับพอตลาดไหลก็ไหลลงกันหมดนะครับสมัยก่อนก็ยังมีเดลต้ามาช่วยประคับประคองสลับกันไปกันมากับกลุ่มพลังงานแต่วันนี้เหมือนกับจะเอาไม่อยู่สัก
อืม
sector เลยนะครับมันก็เป็นภาพที่นักลงทุนขาดความเชื่อมั่นสุดๆนะครับนั้นเนี่ยเด้งขึ้นมาก็แค่ขาย
ครับผม
เด้งขายเป็นหลักนะฮะโดยเฉพาะถ้าดัชนียังไม่ผ่านแนวต้านเดิมที่เราเคยพูดกันไว้ก็คือ1460เนี่ยเด้งขึ้นมาก็ยังเป็นเด้งขายเด้งขายอยู่เหมือนเดิมครับจนกว่าจะทะลุ1460ขึ้นไปได้เนี่ยค่อยเปลี่ยนกลยุทธ์จากเด้งขายเป็น
อืม อืม
ถือ run trend ครับช่วงนี้เนี่ยจะยังเป็นเด้งขายเด้งขายส่วนกรอบแนวรับด้านล่างเนี่ยนะครับถ้าเราตี
อืม
trend line downtrend นะฮะที่เป็น time frame week หรือว่า time frame สัปดาห์เนี่ยเราก็จะเห็นแนวรับอยู่ที่ 1,400 จุด นะครับซึ่งถามว่ามันมีโอกาสลงได้ไหมเนี่ยก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยมันยังมีความไม่แน่นอนเราไม่รู้จุดจบมันจะเป็นยังไงนะครับฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันมีเข้ามาเสมอครับช่วงนี้นะครับก็
อืม ครับผม อืม
ยังระมัดระวังการลงทุนครับเน้นเด้งขายนะครับแล้วก็เลือกหุ้นเป็นรายกลุ่มที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดจากเหตุการณ์นี้ซึ่งก็คือกลุ่มน้ำมันนั่นแหละครับ
อืมนะด้วยว่าดาวเด่นของกลุ่มน้ำมันนี้ แหมมุมมองของคุณอาทิตย์เองเนี่ยให้ตัวไหนเป็นเต็งหนึ่งเต็งสองฮะ
ถ้าเป็นดาวเด่นช่วงนี้ก็สผ.นะครับวันนี้ถือว่าเด่นที่สุดละนะครับคือได้รับผลกระทบน้อยที่สุดละนะครับถามว่าได้ประโยชน์ไหมเนี่ยอันนี้หลายคนก็บอกว่าได้เป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากสงครามจริงๆถ้าเกิดสงครามจริงๆผมว่ามันเละกันหมดนะครับผมว่า
ครับผม อืม
เสียประโยชน์น้อยที่สุดแล้วกันนะฮะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะฮะก็คือตัวปตท.สผ.นะฮะนี่คือเต็งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ส่วนเต็งสองเนี่ยเรามองไปที่เอสโซนะครับ
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยบางจากทำ tender เอสโซไปที่ราคา9บาท89สตางค์ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะฮะ
ครับผม
ซึ่ง ทาง IFA เนี่ยมองว่าราคาตรงนี้นะครับมันต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็น นะครับซึ่งเราก็เห็น IFA ออกมาเสนอก่อนหน้านี้นะว่าคัดค้านนะครับไม่ให้ผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ย ขายหุ้นเอสโซให้กับทางบางจากเพราะว่าเขามองว่าราคาตาม
อืม
book value จริงๆเนี่ยมันควรจะอยู่ที่11บาท40
ครับผม
นะครับซึ่งก็สูงกว่าราคาในกระดาษนะครับเพราะฉะนั้น ตัวเอสโซก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะครับ
อืม ครับผมมีเต็งหนึ่งเต็งสองมีโต๊ดไหม
โอ้โหโต๊ดนี่คือต้องได้แบบแรงๆเลยนะถ้าพูดภาษาโต๊ด
<laughs>
นะฮะโต๊ดไม่มีครับโต๊ดช่วงนี้ไม่มีฮะคือจริงๆเนี่ยภาพตลาดมันลงมาอยู่ในโซนที่ลึกนะถ้าเราดูกราฟของวันนี้เนี่ยถ้าเป็น price pattern เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเกิด bullish divergence นะครับก็คือราคาเนี่ยทำ low นะฮะแต่ว่า indicator ที่เป็น RSI กับ MACD เนี่ยไม่ได้ทำ low ตาม นะครับ
อืม
พูดง่ายๆคือถ้าจะเทรดเนี่ยมันก็พร้อมเด้งแต่ว่ามันต้องมีปัจจัยบวกเข้ามา
ครับผม
นะครับแต่ณตอนนี้ยังไม่เห็นสถานการณ์นั้นนะครับว่าจะมีปัจจัยบวกอะไรที่เข้ามาถ้าจะมีก็คือในเรื่องของการเปิดโต๊ะเจรจา
อืม อื
ซึ่งมันก็ขึ้นทั้งโลกแหละนะฮะถ้ามันเป็นภาพแบบ
ม อ่าครับผม
นะคร ก็คาดหวังเชิงบวกประมาณนั้นครับช่วงนี้ครับ
ครับผมทางรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณอาทิตย์มากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม นะเรียกว่านักลงทุนได้ฟังมุมมองของคุณอาทิตย์ไปแล้วนะว่าเต็งหนึ่งนะนั่นคือตัวของปตท.สผ.ส่วนเต็ง2เอสโซนะฮะส่วนโต๊ดไม่มีนะครับผมมาถึงช่วงของ4หุ้นสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานแม้ว่าสภาพตลาดโดยรวมจะย่ำแย่นะแต่ก็มีหุ้นบางตัวที่แหลมนะฮะเรียกว่าโผล่ขึ้นมานั่นคือตัวของไทยรับเบอร์นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นนะครับปิดที่1บาท51 ตังค์เพิ่มขึ้น8สตางค์คิดเป็น 5.59% ส่วนตัวที่2นะครับซัตโก้วันนี้ราคาหุ้นปิดที่4บาท30นะครับเพิ่มขึ้น10สตางค์คิดเป็น 2.38% และตัวที่3นะครับนั่นคือตัวของ TTB นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท72 ตังค์เพิ่มขึ้น1สตางค์คิดเป็น 0.58% และตัวที่4นะครับนั่นคือตัวของปตท.สผ.หรือว่า PTTEP วันนี้ราคาหุ้นปิดที่172 บาทเพิ่มขึ้น3บาทคิดเป็น 1.78% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรนะครับอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยนะฮะเรียกว่าต้องใช้ ยุทธวิธีเรื่องราวของเทคนิคในการพิจารณาในการเข้าไปซื้อขาย4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดนะครับวันนี้แนะนำมา2ตัวนะครับตัวแรกคือตัวของ ASW หรือว่า Asset Y นั่นเองหรือว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะครับคุณอภิวัฒน์บอกว่า กำลังตั้งฐานนะครับให้แนวรับที่8.50 บาทแนวรับไปที่8บาทส่วนแนวต้าน อยู่ที่8.85 บาทนะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่9บาท10 สตางค์ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ Asset ไว้หรือว่า ASW นี่ปิดที่8.50 บาทนะครับลดลง35สตางค์คิดเป็น 3.95% และตัวที่2 Z2 ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ KCE นะครับรูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่า เห็นแรงซื้อกลับนะครับให้แนวรับที่52บาท75สตางค์แนวรับไปที่50บาทส่วนแนวต้านนะครับอยู่ที่56บาท75สตางค์ต้านถัดไปอยู่ที่60บาท วันนี้ราคาหุ้นของ KCE ปิดที่55บาทลดลง50สตางค์คิดเป็น 0.90% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียของ HOONINSIDE นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม